สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นวันที่สอง วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารกีฬาหนึ่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สองในระดับปริญญาตรีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสาม คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาในวันนี้ก็ด้วยความหมั่นเพียรใฝ่เรียนรู้ของแต่ละคนรวมทั้งความสนับสนุนจากครอบครัวและผู้มีอุปการะตลอดจนการอบรมประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้จากครูอาจารย์ แต่นอกเหนือจากนี้ยังมีบุคคลอื่นในชุมชนสังคมและชาติบ้านเมืองที่ได้ส่งเสริมเกื้อกูลบัณฑิตทั้งโดยทางตรงและทางอ้อมอีกด้วย จึงชอบที่บัณฑิตทุกคนจะได้ระลึกไว้เสมอว่าจากนี้ไปนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่แต่ละคนจะได้ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดีเป็นการตอบแทนและเสริมสร้างคุณความดีที่ทุกคนทุกฝ่ายได้ปฏิบัติมาแล้ว โดยนำความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนฝึกฝนมาไปใช้ประกอบอาชีพการงานให้เป็นประโยชน์สร้างสรรค์อย่างเต็มกำลังด้วยความรับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริตยึดถือความถูกต้องเหมาะสมและยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้บังเกิดผลดีทั้งแก่ตนเองส่วนรวมและประเทศชาติ หากบัณฑิตจะได้นำไปพิจารณาเป็นแนวปฏิบัติและร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาสังคมและชาติบ้านเมืองด้วยความสามัคคีและความตระหนักรู้ในคุณความดีของผู้อื่นดังนี้ประเทศของเราก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุขและรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสภากาชาดไทย เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย พระราชทานประกาศนียบัตรกำกับพัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งแด่พระสงฆ์ พระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งแก่ผู้บริจาคเงินผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตผู้บริจาคโลหิตครบหนึ่งร้อยครั้ง และพระราชทานประกาศนียบัตรชมเชยแก่ผู้ช่วยเหลือผู้ซึ่งตกอยู่ในเขตอันตรายถึงเสียชีวิตได้ให้รอดพ้นอันตรายผู้ซึ่งมีเมตตากรุณาแก่เพื่อนมนุษย์ และประกาศนียบัตรกำกับเข็มสมาชิกกิตติมศักดิ์แก่ทายาทผู้บริจาคดวงตาและอวัยวะ และมีหน่วยงานภาคเอกชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อสมทบทุนสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติรวมหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดราย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกุญแจรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่หนึ่งคันและกุญแจรถตู้หนึ่งคันและพระราชทานกุญแจรถดังกล่าวแก่ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่เกียรติบัตรการแต่งตั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ประกาศนียบัตรขอบคุณและสรรเสริญแก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่และมีคณะบุคคลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อสนับสนุนการก่อสร้างภาคบริการโลหิตแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมทบโครงการจัดทำลิ้นหัวใจและโครงการจัดทำหมอนรองกระดูกหัวเข่าของศูนย์รับบริจาคอวัยวะ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยห้าสิบห้า เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสภากาชาดไทยมีระเบียบวาระอาทิการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิตอวัยวะและผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ การดำเนินการของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยโครงการยุทธศาสตร์และการย้ายโรงงานผลิตชีววัตถุและยาปราศจากเชื้อของสถานสวภา สำนักงานจัดหารายได้เสนอการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดทศมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษาถวายพระพร ณ สวนลุมพินี และแพลตฟอร์มออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน สามพั พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถุง ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมอบแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ ซึ่งเป็นตัวแทนราษฎร เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไป และมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย ณ ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในตำบลมะม่วงสองต้นอำเภอเมืองห้าครอบครัว ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอเจ้าหน้าที่และจิตอาสาพระราชทานที่ให้การช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยและได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการป้องกันภัยการให้การช่วยเหลือได้แก่การแจ้งเตือนการซักซ้อมแผนการเผชิญเหตุและการให้การช่วยเหลือเพื่อให้หน่วยงานต่างๆน้อมนำไปเป็นกรอบในการปรับแผนเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วยความรวดเร็วมีประสิทธิภาพและไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีก ให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติสุขได้โดยเร็ว จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดฝนตกหนักติดต่อกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้เกิดน้ำฝนสะสมน้ำไหลหลากและท่วมขังบ้านเรือนราษฎรใน สิบหก อำเภอ แปดสิบเก้า ตำบล หกร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้าน เสียชีวิต หนึ่ง ราย ราษฎรเดือดร้อน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน จังหวัดได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจและช่วยเหลือราษฎรจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาปรับปรุงดิน ซึ่งองค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก โอกาสนี้องคมนตรีมอบระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ให้แก่เกษตรกรที่ผ่านการอบรมหลักสูตรกสิกรรมธรรมชาติ ซึ่งกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด และมอบรางวัลโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่สถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา นักศึกษาและนักเรียน ซึ่งกฟผ.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ ลดการใช้สารเคมีตามวิถีภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งจัดแสดงนิทรรศการวันดินโลก และการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากเครือข่าย ชุมชนชีววิถี ชุมชนรอบโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กฟผ.และเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ องคมนตรีเข้าร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติ และการบรรยายในหัวข้อเส้นทางของโครงการหลวง ห้าสิบห้า ปีสู่อนาคต พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติ จากการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือก เพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลก ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ และบรรยายหัวข้อ เส้นทางของโครงการหลวง ห้าสิบห้า ปีสู่อนาคต จากสภาพปัญหาพื้นที่สูง ซึ่งเป็นแหล่งป่าต้นน้ำลำธาร เป็นที่อาศัยของชนเผ่าที่ยากจน ถางป่าทำไร่เลื่อนลอย ปลูกฝิ่น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงจัดตั้งโครงการหลวงในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อช่วยเหลือชาวเขา พระราชทานหลักการและแนวทางการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อเข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสานรักษาและต่อยอดงานโครงการหลวง มีความต่อเนื่องและพัฒนาให้ดีขึ้น ทำให้ชาวเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุข เกิดประโยชน์เป็นที่ยอมรับและเผยแพร่ในระดับสากล องค์การสหประชาชาติยกย่องให้ประเทศไทย เป็นต้นแบบการพัฒนาทางเลือก จากนั้นผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานสหประชาชาติณกรุงเวียนนายืนยันว่าโครงการหลวงเป็นตัวอย่างความสำเร็จการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน ผลการประชุมครั้งนี้จะนำไปเผยแพร่ในการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดของสหประชาชาติณกรุงเวียนนาในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป องคมนตรีเป็นประธานในพิธีรับมอบข้าวสารและรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศล วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีรับมอบข้าวสารในโครงการสภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรจังหวัดรวมชัยภักดิ์ถวายความจงรักภักดี น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ด ซึ่งสภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรจังหวัดขอรับการสนับสนุนข้าวสาร เจ็ดสิบสาม ตันจากสมาชิกและภาคีเครือข่ายตลอดจนเกษตรกร เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ขณะนี้รวมถึงสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้ง หกสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ ซึ่งวันนี้ได้จัดพิธีรับมอบข้าวสารขึ้นณศาลากลางจังหวัดพร้อมกันทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดด้วย จากนั้นเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลและสิ่งของบริจาคจากมูลนิธิพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตโดยนิวัฒน์ปราชนิวัฒน์ประธานกรรมการมูลนิธินำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและนายถวิลจงใจรักบริจาคชุดใหม่ประชุมไร้สายพร้อมเครื่องควบคุมการประชุมสำหรับใช้ในกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระ